พฤติกรรมที่อันตรายสำหรับเด็กมีหลายปัจจัยด้วยกันวันนี้ทีมงานโปรดักชั่นของพวกเราขอนำเสนอ หนังสั้น เรื่อง การอบรมเลี้ยงดูแบบทอดทิ้ง ความสนุกทั้งหมดนี้จะเป็นยังไงนั้น สามารถไปรับชมได้เลย แน่นอนครับ ทุกครอบครัวไม่ได้เกิดมาหรือสร้างมาพร้อมกับความพร้อมเท่าไหร่นัก ปัญหาหลายปัญหาอาจจะเกิดขึ้นกับในทุกครอบครัว อยู่ที่ว่าการอบรมเลี้ยงดูการเอาใจใส่นั้น มันสำคัญมากแค่ไหน การดูแลเอาใจใส่จากบิดาและมารดาของตัวเองนั้น เป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตของเด็กคนคนหนึ่ง พฤติกรรมที่มารดาและบิดาแสดงออกมานั้น จะซึมซับจนให้เรากลายเป็นตัวเองในวันข้างหน้า การดูแลเอาใจใส่นั้นเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเด็กคนคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เอ้ย วันนี้เรียนวิชาคณิตศาสตร์มา ไม่รู้เรื่องไปถามแม่เลยกว่าแม่ครับแม่ครับ อันนี้ตอบอะไรครับ แม่แม่ตอบผมหน่อยแม่อย่ากินแต่เหล้าดิแม่โอ้ no 1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่ครับแม่แม่แม่โอ้โอ้แม่ตรีผมอ่ะ เฮ้ยกลับมาจากโรงเรียนเหนื่อยๆพร้อมกับใบค่าเทอมนี่อีกแล้วสินะ จ่ายทุกเทอมจริงๆ แล้วจะเอาเงินไหนมาจ่ายเนี่ย ไหนดูตังค์ในกระเป๋าสิ โอ้ซาร่าซื้อไม่พอแน่เลยค่าเทอมเฮ้ยทำไงดีเนี่ยชีวิตทำไมแม่ไม่สนใจเราเลยวะ
เฮ้ยเธอรู้ปะฉันอะ ได้ยาบ้าตัวใหม่มา คือแพงมากเลิศมากจากพี่คนนั้นอันนั้นนั่นนั่นนั่นนะใช่ไหมนั่นแหละ ที่ฉันน่ะต้องการขายไง หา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 อะไรเพื่อนชี้เลยชี้เลย หาเลยเพื่อนหาเลยหาเลยหาเลยโอ้น้องน้องมานี่ก่อนค่ะมานี่ก่อนพี่มาดีลงานให้น้องอยากมีเงินปะล่ะอยากมีไหมเนี่ยเนี่ยมาจ่ายค่าเทอมน้องเนี่ยจ่ายค่าเทอมน้องเนี่ย
โอ้พี่ผมไม่เอาพี่ผมไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรเนี่ยโอ้ผมโอ้
น้องอยากได้ไหมล่ะ เออมันจ่ายค่าเทอมได้
โอ้มันจ่ายค่าเทอมจริงๆเหรอ
น้อง
โอเคโอเคโอเค
จริงๆนะเนี่ยเยี่ยมเลยพี่บอกเลย
เดี๋ยวงานครับเดี๋ยวงานครับพี่เดี๋ยว
น้องจะมีค่าเทอม
โอเคไปจ่ายตรงนู้นได้ไหม
ล็อตเดียวอยู่
ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งให้
ขายทีเดียวจบค่ะ
โอ้โห ฉันจะมีเงินจ่ายค่าเทอมแล้วสินะซาร่าโอ้ my god อันนี้ไงพี่คนนี้นั่นเลยพี่คนนั้นให้มาส่งครับพี่ใช่ไหมที่สั่งยาตัวเด็ดตัวนี้ โอ้พี่ผมจะได้เงินไปจ่ายค่าเทอมแล้วพี่โอ้ my god
ให้น้องก่อนจะไปเนี่ยสูบกับพี่หน่อยไหมพี่เนี่ยบอกเลยนะยาตัวนี้แบบเด็ดมากๆเลย ลองดูลองดูลองดู
เอามา พี่ผมลองก็ได้พี่โอ้ my god โอ้ คือแบบ หวานช่ำเยี่ยมพี่เยี่ยม
ให้น้องพี่ว่าแกอาการหนักเลยแหละพี่ชวนมาสูบแล้วเนี่ยทำไมเองติดงอมแงมกว่าข้าอีกวะ
เอาพี่อย่าพูดมากเอาไปเลยพี่เอาไป
ไหนไหนเอามาพี่สูบก่อนไหมพี่สูบอ้าว
ไหนพี่ผมขอมั่งผมขอมั่งอือหือว้าว my god และแล้วสิ่งแวดล้อมทางสังคม ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนไปจากเดิม
สวัสดีครับคุณจิตดีนะครับ วันนี้ขอนำเสนอข่าวนะครับ มีชายคนหนึ่งนะครับ บุกรุกนะครับ ไปในบ้านของตัวเองแล้ว เกิดเหตุทำร้ายแม่ตัวเองครับอื้อหือดื่มเหล้าหนึ่งเป๊กเตะทำร้ายแม่ของตัวเองนะครับจึงก่อให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทในบ้านของตัวเองตำรวจและเจ้าหน้าที่นะครับ ได้เข้ามาจับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งทน top 10 ในทวิตเตอร์เรียบร้อย
ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอโทษสังคมนะครับที่ทำแบบนี้นะครับกับแม่ตัวเองนะครับ ผมเชื่อแล้วว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันพาผมไปจริง ๆ และผมไม่มีใครควบคุมดูแลเลี้ยงดูผมอย่างใกล้ชิด ผมไม่โทษใครครับนอกจากตัวเองนะครับครอบครัวผมไม่เอาใจใส่ครับ ผมเลยต้องทำแบบนี้ ทุกคนชาวเน็ตโปรดเห็นใจผมด้วยนะครับ ขอโทษด้วยครับ ขอโทษจริงๆครับ ผมเป็นภัยสังคมจริง ๆ ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังสั้นเรื่องการอบรมเลี้ยงดูแบบไม่เอาใจใส่นะครับ ก็สะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าการอบรมเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริง ๆนะครับ ซึ่งการอบรมเลี้ยงดูเนี่ยมันเริ่มได้จากที่ตัวเราจากครอบครัวเรา หากเราขาดการอบรมเลี้ยงดูและ take care เอาใจใส่เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับดังตัวอย่างเลย อาจจะเกิดภัยทางสังคมก็ได้นะครับ ทุกวันนี้แหละภัยทางสังคมในประเทศไทยเราเนี่ยเยอะมากนะครับ มันเปลี่ยนแปลงได้ครับ เริ่มจาก generation เรานี่แหละ แล้วสังคมไทยจะน่าอยู่ขึ้นครับ เดี๋ยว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 ก่อนจะไปนะครับ ขอฝากแนวคิดหนึ่งนะครับ มันเป็นคำคมนะครับ ซึ่งจะบอกว่า ความรักก็เหมือนดอกไม้นะครับ ถ้าไม่ดูแลเอาใจใส่ มันก็ตายไปจากเรานะครับสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ทางทีมงานทุกคน รวมถึงผม ขอบคุณครับ